เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันนะครับคันนี้ Toyota Corolla ครับกับราคามอไซค์เลยนะครับ เป็น Toyota AE ตอง1นะครับ AE 111ครับเครื่อง 4A 1.6 เกียร์ธรรมดาแอร์เย็นเพลงเพราะขับทางไกลได้สบายน้ำไม่ดันควันไม่ไหล บอดี้สวยสีสันสวยงามนะครับเล่มเอกสารชุดโอนครบ หน้าเดิมหลังเดิมใช้น้ำมันล้วนๆราคาเพียง 38,000 บาทเท่านั้นเองดีกว่าขี่มอไซค์แน่นอนครับ เอาไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนได้สบายครับเดินทางไกลได้สบายหายห่วงเลยรุ่นนี้อึดถึกทนครับโตโยต้าอึดทนแน่นอนครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับสวยๆคุ้มๆถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มีรถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำทุกวันเลยได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับก็ฝากกดถูกใจให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆก่อนครับสีสันยังสวยอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้ง4บานนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับตัวนี้ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับพิกัดดูรถอยู่บ้านนา นะครับบ้านนานครนายกนะครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ห่างยางอะไรครับเรียบๆไม่มีรอยซ่อมตัวถังครับไม่มีรอยชน หน้าเดิมหลังเดิมภายในสะอาดเกียร์ธรรมดาหน้าต่างไฟฟ้า เบาะสะอาดนะครับเบาะไม่ขาดไม่ยุบ สีสันยังสวย เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีครับน้ำมันล้วน สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ